ำท่วม นั่นดิซากขนาดนั่นดินั่นดิ
ไส
นั่นดิตอนนี้ก็คือแบบว่าท่วมมันเข้าเฮือนครัวแล้ว มิตากะหิวข้าวแต่งกิน
เจ้าหนีบ่แล้ว
เขาหนีเบิดแต่ว่าเขายังแต่งกินเสย <laughs> น้ำแบบมันบ่ได้แห้งดอกแบบว่ามันค่อยๆเข้ามาน้ำมันบ่ลดมันบ่มีหม่องอันลงไปได้นะเฮ็ดหยังกินเกาะ
ตั้ง ตั้ง ออม ออมสิงหัว
เขาพากันหนีเจ้ายังแต่งกินอยู่เนาะ
แม่นหิวข้าว
ไวๆไวๆ ทางออกมันก็เริ่มสิออกบ่ได้แล้วเด้
บ่
อืม
สิท่านกินข้าวอีกบ่
ทัน
บ่พี่กันเฮียบ่แล้ว
มันมาค่อยๆซื่อๆมันบ่แบบว่ามาแฮงบัดเดียวเลย
พอแล้วแหละสนะเป็นมันไว้นะ
ฟ้าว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  เอาหันดากมาเอา <laughs> เออ อันนี้อยู่นอกหรืออยู่ในอัน
แซ่บบ่แซ่บก็อย่าว่ากันเด้
เออคิดไปแล้วนะ
เพราะว่าเฮ็ดฟ้าวๆเด้ เอาหัวสิไข่ก่อน
เอ๊เมนูอะไรวะ
ไม่ทุบกับบ่มีเนาะ
ไม่ได้มันแห้งหมดแล้วนะ มันแห้งหมดแล้วไว้ ไว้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 
ไว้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 
โอ้หอมเลยดิ
หอมเลยบ่
อืมนี่น้ำมาทาตักใส่เลยตักที่นี่เลย
อืม โอเคจะตามบ่มัน เอาเกลือไปง้อมาใส่ก่อน
เอา
ใส่แล้วบ่มีลืมแล้ว ย่านน้ำท่วม
โอ้ยเนาะ สองเทือเลยเด้มานี่
ไป หอม กำลังหอมอยู่ไม่ต้องย่านดอกหน้ามา
เดี๋ยวมาสิลุเรื่องมันขย่านนะ ขย่านมันลุลงซื่อๆ
โอ้ยหอมมือไปมันก็ไปนั่นแหละ
เอายังว่าเอาน้ำน้ำกาแฟใส่นะ
น้ำกาแฟเบาเอาน้ำมันนี่แหละ บ่มีหยังใส่
ใส่น้ำ
อันผักหอมอีหยังกับบ่มีละน้ำท่วมหมดละ มีก็มีแต่อ่าผักแป้ง
bên trong mình chia chuột
ตกใจเบิด คิด ว่าเป็นผู้ใด
ui chị anh anh cho chia chuột cho chọn nhớ chia này
โดดมาใส่เฉย ก็แหละ จำนี่แหละเนาะ
พอ พอละ
อืม ลองหัวมันแก
เปิดประตูไม่ค่อยจะได้แล้วนะตอนนี้เออเน่น ไก่ไก่ผู้มันไปใส่ละวะค่อยปล่อยมันออกไปแล้วนี่ก็คือหลังบ้านก็คือท่วมเลย นั่น เริ่มแล้ว กะละมังก็เริ่มไปแล้วอัน ป๊าด ป้าไก่ตัวนั้นบ่ยอมบอกเลยมินตา ยามันเลยเนาะ นี่ ก็คือเขาหนครัวแล้วตอนนี้นะก็คือแบบน้ำนะมันค่อยๆเข้ามามันบ่บ่ได้มาไวเลย มันค่อยๆใกล้ค่อยสิอันรอดบ่เนาะ
ถ่ายคลิปบอก ว่าไงต้นตัวแหละ
เอารถมึงเอารถมึงเอาออกแล้วป่ะ
รถเอาออกเลยจอดไปถึงในย่างมามาส่งตู่ไปห้าไปข้าวไปสร้างนี่ป่าแล้ว ว่าโซบะโซบะโซ
อ๋อไปก้อนเลยเตียน่ะ
โอ้ย โอ้ก็คือตัวนี้มันไฮดีเลยทุกคนเขาจะเอาออกไปหลายตัวแล้วแต่เหลือตัวเดียว
ต๊อบมาจ้ายกยาวเลยเนี่ยโอ้ ต๊อบต๊อบ
อ๋อขี่ออกเลยขี่ออกเลย
นี่
เอาไปเลย
เริ่มมาละ
มาช่องโตเดี๋ยวไปแล้ววะ
นี่
เอาน่ะแต่นะเอาน่ะ
พอเลือกไปก่อนยัง
โอเคครับถึงแล้วนะ
เริ่มเข้ามาแล
เขาอีเคมีไหม้
ว
มันจับแต่หน้าโอ้ตอนนี้ป่าเนี่ยนะ เอาเป็นผู้รอ
อันนี้ก็คือแบบเขาหนีเบิด
มันจับตรงหน้าตอนนี้วินเทียนตันน้ำจุกบัวบอก
เขาเริ่มหนีออกมาละเหลือแต่เฮานี่แหละแต่งกินอยู่เฉย ไปแล้วตบบู อ่ะในเซียนเขาหนีบ่เจ้าคือว่าหนี
เออค่อยมาเบิ่งน้ำอ้าวสบายสบาย
นี่ทำแม่
นี่แล้วเกือบนี่แล้ว
บ่มีไพ่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้นี่นะเหลือแต่เฮาเด้
พวกใจเด็กแค่เด็กฟังไอ้น้อง
เออ <laughs> เขามาว่าได้พี่ก็คือแบบ มิดจิลี่เลยนะ
กินมาตามาถึงเบอร์อีสองไอ้น้องนะฮะ
เอาพวกกำลังยันถามไปไปกินข้าวก่อน
ไม่ใช่ค่ะ
<laughs> ไปกินข้าวก่อนไป
ไปหาบุญกับบุญเชื่อละ
โอ้เชียวเกชดผ้าเดี๋ยวขี่ออกไปนอนละเดี๋ยว อืม
ไม่ได้ห้าร้อยชัดเจน
บ่ถ้ามันท่วมพอที่ก่อนเฮายางออกก็ได้ปีนั้นเฮาก็ยังยางออกอยู่อ้อ
เออ ไอ้ต๊อบ
เบิ่งไปเบิ่งเฮือนผู้สาวก่อน ท่วมพอใส่ละเนินในเซียนเฮือนเจ้าน่ะ
ตอนนี้ไปตอนนี้มา มีจมไอเดียแล้วกัน
ไป ย่านมันมืนนะ มืนอีหลีเลยเนี่ย
เจ้าเบียร์เหรอ
ไม่ด่า
เจ้าเบียร์เหรอต่อยเชิญ
ไปก่อนไหม
บ่ไปแหละบ่กล้าไปยาน
ไปไหม อื้อ เบิ่งว่ามันเลิกสำไหนแล้วนะ
เดี๋ยวเคยจบไปได้ฝ่ายค่ะสัตว์แตงโมบอก
เนาะ ขึ้น ขึ้นไปต้นลำไยนางกินลำไยเสยนะเฮานะเอาบ่
คือแม่
อืมอันนี้ก็คือเกี่ยมเครื่องนุ่งนี่อย่างไปแล้วนี่นะ
ไปห่วงตอนหมูข่อยเนี่ยสิ้นง่วงข่อยเนี่ย
ซื้อมาอะไรก็
ซื้อมาเก็บสิพัน
แม่เขาหนีเบิดแล้วเหลือแต่เฮาเด้
เอาอันนี้มาแล้วข่อยยังมาเฮ็ดกินอยู่ เขาเป็นบ้ากิน
ฟ้าวเด้อฟ้าวละฟ้าวเด้อ
ซุกเลยเด้มากินแม่
ได้ละบ่
อ่า
ไป ก็คือตอนนี้เขาสิบ่ไปแล้วเขาสิถอยแล้วเพราะว่าน้ำมันไปมาไหลมาเข้ามาขึ้นไปคือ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 บ่มีการลดลงเลยจ้า โอ้ เบิ่งเขาเอามองหั่นน่ะ
อ้าวบ่โหดอนเดี๋ยวไง เขาดอนเดี๋ยวโลอย่า
ว่าอันน้องปลาเขาน่ะหัวบ่แม่นวะ
อืม
เออทหารมาแล้ว
มาเกียร์กูได้
นี่
เกียร์กูได้
โว้วว้าว
โหดอนเดี๋ยวย่างวะ
ช่วยไต่
โอ้ยก็ที่เสียเลือดแล้ว
เหม็นมากเลย เออจันเจ้าเบียวบ่ ป้าเขาเจ้าจับป่าเสย อันนี้ก็คือแบบอันนี้ทางเข้า ทางเข้าหอม หอมเหือนเบิ่ง มาดินไปก่อนละ เร็วๆไปฝนมาอีกแล้ว
คืนนี้สิไปนอนไส
นี่ นอนนี่เลย
ไปนอนไส
นอนอยู่นี่เลย อยู่ใส่กระท่วมหมดอยู่นากระท่วมอยู่บ้านกระท่วมก็สรุปบ่มีหม่องนอนจ้า จบข่าวไม่มีที่นอน แล้วรถใหญ่มา เออ
ฟ้าวมาเถอะเด้อรถใหญ่อะ
อย่าจูงบ่
น้ำแม่
ข้างนอก
อืม สู้
นี่ จะว่าอันนี้เข้าเฮือนนะบ่บ่ทันเข้าเนาะ
ยังบ่ทันเข้า เดี๋ยวมันก็เข้าแล้วเงินหลังนี้บ่รอ